สวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับสวัสดีครับสสวััดีครบมาเลยฮะคุณโอทานเลยผมสั่งอาหารเผื่อไว้แล้วครับผมับสมาทานอาหารร้านเลย่างนี้ครับไปทำไรมาครับถูกลอตเตอรี่มาเปล่าโอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นคุณโอยิ่งไม่ถูกลอตเตอรี่ครับเลยว่าจะพาคุณโอมาเล่นนิดหน่อยครับคุณโอจำได้ไหมฮะวันที่คุณโอบอกกับผมไว้ว่าเวลาจะลงทินนาฬิกาเนี่ย ให้ลงทุนแบบว่าแบรนด์ที่สามารถปล่อยได้เร็วตลาดต้องการครับล่าสุดที่ผมไปซื้อในการจากคุณโอมาเนี่ยสามวันที่แล้วเมื่อวานนี้ผมปล่อยไปกำไรมาสองหมื่นเลยคุณโอวันนี้ก็เลยว่าจะพาคุณโอ่ยมาเลียขอบคุณสะหน่อยครับยินดีด้วยครับคุณบ้าสแต่ถ้านายการรุ่นนะครับคุณบ้านมาปล่อยผมที่ร้านเนี่ยผมให้กำไรได้มากกว่านี้อีกสามถึงสี่หมื่นครับผมจ่ายได้ คตอนราคามันขึ้นบาสเอา้าผมก็ศึกษาตลาดแล้วไงครับแล้วก็ไปขายร้านที่เชื่อถือได้นะ,ะฮะร้านคุณรู้จักกันเอง<ะ>ทำไมผมขายได้กําไรน้อยกว่าที่คุณโอปล่อยอะครับก่อนจริงๆแล้วผมลืมบอกคุณบาสครับ,รบทุกครั้งคุณบาสก่อนจะขายเนี่ยโทรมาถามผมก,ก่อนนะครับ,ค,รบควรศึกษาราคาตลาดไม่พอนะครับครปรึกษาจากราคาจากราคาที่ร้านค้าจะรับซื้อคืนด้วยนะครับอาจจะได้กําไรมากกว่านี้ ดงนั้นแสดงว่าวันนี้ผมตั้งใจจะมาเลี้ยงขอบคุณคุณโอกลายเป็นว่าผมมาเลี้ยงส่งความโง่ผมใช่ไหมครับไม่งงราคาแค่ต้องเช็คราคาก่อนขายด้วยพี่โอรครับอย่างนี้กินเลยครับกินีด้มันหมดเลยครับในผมก็โง่แล้วครับเลี้ยงส่ง,วค,สงความโง่ครับผมผูโ้โออืมกี้ยิก่กำไรมากหน่อยกลับไปก่กำไรนิดเดียว